อ่ะ อันนี้ครับก็จะเป็นการ ขับรถนะครับไปถ่ายรถไฟนะครับที่สถานีชุมทางบัวใหญ่นะครับ อันนี้ผมก็กำลังขับรถผ่านตลาดนะครับ จะเจอสี่แยกนะครับ สี่แยกตรง ตรงหอนาฬิกานะครับ ชุมทางบัวใหญ่นะครับผม อ่า อันนี้ก็ไฟเขียวพอดีครับ ผมก็เลยขับตรงไปเลย ตอนแรกว่าจะขับเลี้ยวซ้ายนะครับ
อ่านี่เป็นสี่แยกนะครับ
อันนี้หอนาฬิกาเป็นเจอจะเจอสถานีเก่านะครับคุณผู้ชม ชุมทางบัวใหญ่นะครับ ถ้าจะไปสถานีใหม่ก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ ดูรถด้วยนะครับ นะ
มาถ่ายขบวน
เลี้ยวซ้ายนู่นสถานีใหม่อยู่ไกลๆเลยนะครับ
สถานีเก่าอยู่ฝั่งนู้น นี่สถานีใหม่ อันนี้ก็ที่จอดรถนะครับ โอ้โหรถเยอะมากครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเราจอดรถตรงนี้กัน จอดรถตรงนี้แล้วก็ เดี๋ยวไป เดินขึ้นไปข้างบนนะครับ เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับวิดีโอนี้อยู่กับอ่า อยู่ชุมทางบัวใหญ่นะครับ ก็จะพามาดูรถไฟวันอาทิตย์ นะครับผม อ่ะเดี๋ยวพาดูเมื่อกี้พาขับรถเข้ามานะครับ นู่นมาตั้งแต่นู่น นะครับผม อ่านี่มีกังหันลมด้วยนะครับคุณผู้ชม ผู้โดยสารเยอะนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ น่าจะเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับผมไม่รู้ว่าช้ากี่นาทีเดี๋ยวดูให้ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ นี่สถานีชุมทางบัวใหญ่ บรรยากาศอ่า ข้างหน้านะครับ สถานีใหม่เนาะไม่ใช่สถานีเก่านะมีธงชาติตรงนี้ด้วยเขาจะเอาขึ้นทุกวันแหละ นี่ครับ เดี๋ยวสี่สามสองช้าสิบนาทีนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวพาไปดู ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ ภาพเดิม บรรยากาศแบบเดิมนะครับ แต่ว่า อ่า มันก็จะเปลี่ยนไปแต่ละวันแหละ นะครับผม นี่คืออะไรอ่ะ คืออะไร โอ้แมวไอ้บ้า คือแมวนะครับ ชิบหายแล้ว นี่แมวเจ้าถิ่นหรือเปล่าครับเนี่ย ไอ้หนู มึงแมวเจ้าถิ่นหรือเปล่าน่ะ เหมือนมันหิวนะครับ แต่ผมไม่มีอะไรกิน อ่ารถเข้าแล้วนะครับ ตอนนี้ เพราะทำไมวันนี้ไฟไม่ค่อยสว่างเลยวะ ปกติสว่างนะครับ เขาน่าจะหรี่ไฟลงเลย อ่ะเดี๋ยวดูตอนรถมานะครับ ผู้โดยสารเยอะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับ สี่สาม สี่สามสองนะครับ อ่า ปลายทางแก่งคอยนะครับ ออก ออกคอน อ่า ต้นทางขอนแก่นเนาะ ปลายทางแก่งคอย ออก ออกขอนแก่นมาบ่ายสองครึ่งนะครับ บ่ายสองสามสิบ แล้วก็ ถึงบัวใหญ่ตามเวลาคือสี่โมงตรงนะครับ ตอนนี้สี่โมง สี่โมง เอ่อ น่าจะสิบห้าสิบหกแล้วครับ ตอนนี้ขบวนรถช้าสิบสี่นาทีนะครับ เหมือนในตรงนี้มันหลุมเป็นแอ่นๆหรือเปล่านะ ตรงเนี้ย ใช่ปะ เหมือนมันแอ่นๆเนาะ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งครับ หน้านำปีเลย คัน อ่า เลขนี้เคยเมื่อก่อนทำ สี่สามสี่นะครับ อยู่สายบัวใหญ่แก่งคอยนะครับ โอ้โห อยู่ สี่สามสี่ เป็น เป็นอาทิตย์อะ ทำ สี่สามสี่ เป็นอาทิตย์อะ อาทิตย์สองอาทิตย์อะ นานมากนะครับ ไอร้อนนี่ โอ้โห กระพือมาเลยครับคุณผู้ชม ไอร้อนนะครับ อ๋อ มันแอ่นเหมือนกันนี่หว่า หลังคารถ โอเค หมด ช้าสิบสี่นะครับผม เหลือข้างหลัง เหลือข้างหลัง นะ เปลี่ยนคนขับนะครับ จอดนาน อ่า เรียบร้อย ไฟไม่สว่างหรอ เขาน่าจะไม่เร่ง
โปรดทราบ ขณะนี้ทางสถานีชุมทางบัวใหญ่
เขาน่าจะไม่เร่งนะครับ
ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่สามสอง รับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีชุมทางแก่งคอย ซึ่งจอดเทียบในชานชาลาที่ สาม ออกจากสถานีชุมทางบัวใหญ่
โอ้ ผู้โดยสารเยอะมากครับ วันอาทิตย์
มีไปอยู่รบกวน
ดูดิ
สถานี
เต็มหมดเลยนะครับ
ต่อไปขอบคุณค่ะ
เต็มทุกที่นั่งอ่ะ โอ้ เต็มทุกที่นั่งเลยคุณผู้ชม สี่สามครับ คันท้าย วันอาทิตย์นะครับ วันหยุดคนจะเยอะมากนะครับ วันธรรมดาคนจะพอมีครับ แต่ว่าไม่เยอะ อ่า โอ้ โห โอ้ ฟังเสียงดิ เออ เสียงไม่ค่อยลั่นว่ะ เสียงปกติเนาะ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง อ่ะช้าสิบห้านะครับน่าจะประมาณสิบห้า สิบหกนู่นแหละจอดเมื่อกี้สองนาทีนะครับ ไปครับเดี๋ยวดูขบวนต่อไปกัน คือตรงนี้เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเป็นรางรถไฟนะครับผู้ชมเนี่ยบริเวณตรงเนี้ย มันเป็นรางรถไฟนะครับ นี่ครับรางหนึ่งกับรางสอง รางสามก็อยู่ฝั่งโน้น นี่ครับ ตอนนี้หายไปแล้ว มีบอกด้วยนะว่าช้าเก้านาทีนะครับ สี่หนึ่งแปดช้าเจ็ดนาทีนะครับ สี่หนึ่งเจ็ดช้าสี่ สี่สามเก้าช้าเก้าอ่ะ เออดีว่ะ นี่สี่สามเก้าถึงบ้านสะคกแล้วโอ้โหบอกละเอียด สะคกสกลัง โอ้บอกละเอียดจัดอ่ะ
เพราะชีวิตคือการเดินทาง
ช้าเก้านาทีนะครับสี่สามเก้าจะเทียบอ่าชานชาลา ประมาณสี่โมงสี่สิบเก้านะครับช้าเก้านาที สถานีรถไฟใหญ่มากๆนะครับ มาแล้วครับ ขบวนสี่สามเก้า ช้าเก้านาทีนะครับ เก้านาทีนะครับผม มากี่ตู้ไหนดูดิ น่าจะสองตู้นะครับผม สองตู้สองตู้ เดี๋ยวเขาจะมาจอดตรงนี้นะครับ บางคนก็หลงนะครับนึกว่าเป็นสี่หนึ่งเจ็ดนะครับ อันนี้เพราะทำไมเดี๋ยวนี้คันนี้ดูไฟสว่างกว่า ไอ้นั่นวะทำไมดูไฟสว่างกว่า คันเมื่อกี้อ่ะ
ใกล้ๆนู่น
อ้าวดับไฟแล้วครับ อ่า คันนี้เนี่ยออก ชุมทางแก่งคอยนะครับตั้งแต่ ห้าโมงสี่สิบห้านะครับ ถึงบัวใหญ่ตามเวลาคือสี่โมง สี่โมงสี่สิบนะครับบางมาก็ถึงสี่โมงสามสิบห้า แต่วันนี้ช้านะครับสี่โมงสี่สิบเก้าแล้ว สองสาม สองสามนะครับสองสาม เรียบร้อยถึงปลายทางแล้ว ผู้โดยสารไม่ค่อยเยอะครับสายนี้โอ้รถใหม่อยู่นะเนี่ย แต่ก็เริ่มเก่าแล้ว อ้าวทำไมเปิดชานต่ำอ่ะ <laughs> อ๋อหลงสงสัยลืมนะครับเพราะว่าสายนี้ชานต่ำ พอมาถึงบัวใหญ่ก็เพลินเลยนะครับก็เลยเปิดชานต่ำเพลินเลย เปิดชานต่ำเพลินเลยนะครับ สายนี้ชานต่ำหมดนะครับ <laughs> ผู้โดยสารก็ไปรอชานสูงนะครับ เปิดชานต่ำเพลินไปหน่อยครับ ก็เลยลืมอุ้ยผู้โดยสารเยอะอยู่นะ สิบกว่าคน อย่าบอกนะว่าไปขับฝั่งนู้นอ๋อไม่ใช่ครับขับฝั่งนี้แหละ อุ้ยผู้โดยสารเยอะนะ อ่า นี่ผม ยังไม่ออกนะครับ ไปขับด้านหลังหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ น่าจะไปขับข้างเอ่อข้างหลังนะครับ อ่ะจริงด้วย ขับข้างหลัง ขับข้างหลังนะครับ ไม่มีคนขับนะครับ ดูล้อดูล้อ เอารถไม่วิ่ง <laughs> อ่าวิ่งแล้ว อ้าวชิบหายแล้ว เอารถไม่วิ่งนะครับผู้ชม รถไม่วิ่งว่ะ รถไม่วิ่งนะครับ ต้องการเธอ นู่นเขาไปขับฝั่งนู้นแต่เขาจะถอยไปนะครับ สี่สามเก้าครับหนึ่งศูนย์สองสี่ครับผม นิ่มว่ะจอดอย่างนี้โคตรนิ่มนะครับ เปิดชานต่ำเพลินไปหน่อยครับพอมาถึงบัวใหญ่ก็ชานต่ำด้วย ก็เลยเพลินไปเลย เอา เอาอันนี้เขาจะถอยไปนะ รถรถ รถไม่ถอยครับ อ่ะหนึ่งศูนย์สองสี่ครับผม รถไม่วิ่งครับผู้ชม เขาก็แก้นะครับช่วยกันแก้นะครับ รถไม่วิ่งนะครับ นะ น่าจะคันกับอาการมีปัญหาหรือเปล่า อ่ะไปแล้ว เขาเขาขับอยู่ฝั่งนี้นะครับ แต่ว่า อ่าถอยไปนะครับถอยไป ไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูเติมน้ำมันกันนะครับ รถไม่วิ่งนะครับ อ่ะไปเดี๋ยวไปดูเติมน้ำมันกันนะครับผู้ชม โอ้อยู่ไกลมากครับ ไกลมากๆเดี๋ยวดูเติมน้ำมันนะ ดูเสียงดิ นี่ขนาดคันเล็กๆอยู่ไกลๆนะเนี่ย เสียงแบบโหดเลยอ่ะ นี่เขายังไม่อัดสเต็ปสองนะครับ นี่มาแล้ว หนึ่งศูนย์สองสี่ครับโอ้โห พอดีเป๊ะนะครับ เรียบร้อยครับ สี่หนึ่งแปดก็กำลังจะเข้านะครับแต่สี่หนึ่งแปดช้านะครับคุณผู้ชม ช้าประมาณ เจ็ดแปด นาที อ่านี่เติมถังหนึ่งเสร็จไปแล้วนะครับ เติมน้ำมันครับผม วันนี้ไม่มีรถสินค้าเลยคุณผู้ชม รถสินค้าไม่มีเลยนะครับ เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วรถจะถอยมานะครับ โอ้โหหวีด เดี๋ยวดูล้อกันนะครับ เดี๋ยวไปดูสี่หนึ่งแปดกัน ดักดูตรงนี้แหละ โอ้โห เบรกแรงมากไอตัวนี้จับเลยนะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวไปดูสี่หนึ่งแปดกันนะครับ ดับเครื่อง นี่ครับ โอ้โห ไปเดี๋ยวไปดูสี่หนึ่งแปดกันเดี๋ยวดูตรงนี้แหละ รอยน้ำมันนะครับ
เพื่อความปลอดภัยโปรดอย่าชะโงกหรือยื่นอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดออกนอกตัวรถขณะขบวนรถวิ่งท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรง
ตอนนี้รถเข้าแล้วนะครับช้าตอนนี้สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดนาทีนะครับตอนนี้ห้าโมงสิบเอ็ดนะครับ อ่า ช้าประมาณสิบนาทีนะครับ ผู้โดยสารเยอะนะ เพราะว่าวันอาทิตย์นะครับ มาแล้วครับ ขบวน สี่หนึ่งแปด เที่ยวสุดท้ายนะครับ ที่เข้าโคราชนะ ไฟสว่างมาก สว่างกว่าคันเมื่อกี้เลย วันนี้ไม่มีขบวนสินค้าเลย เราไม่ได้ดู ห้าสามหก นานมากนะครับ ห้าสามหก ออกค่ำนะครับ อุ้ย รถใหม่ว่ะ คุณผู้ชม หนึ่งศูนย์สามหนึ่ง หรือเปล่าเนี่ย รถใหม่ว่ะ รถใหม่ว่ะ โอ้ ใช่ไหม ใช่จริงๆด้วย รถใหม่ว่ะ หนึ่งศูนย์สามหนึ่งนะครับ เลขเดิมขบวนเดิมเนี่ยไปหลายวันมากแล้ว ดูไฟสว่างมากเลย เพราะว่าอยู่ทำไมมันสว่าง รถใหม่นะครับ แอล อี ดี เหรอ เหมือนจะเป็นหลอด แอล อี ดี แต่เป็นสีเหลืองนะครับ โอ้โห ใหม่เอี่ยมเลยอ่ะคุณผู้ชม โอ้ย ใหม่มากเลยว่ะ ไม่รู้มีคนเหลือหรือเปล่านะครับ หมดแล้วหมดแล้ว เหมือนมีคนวิ่งนะครับ มารอรอ กระจกสีดำนะครับคุณผู้ชม วันนั้นเรามาถ่ายก็คันนี้เลยนะครับ อ่า อันนี้วีดเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะครับ
โปรดทราบ ขณะนี้ทางสถานีชุมทางบัวใหญ่ให้สัญญาณบอกขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่หนึ่งแปด รับส่งผู้โดยสาร
โอ้ย เสียง โอ้ย คุณผู้ชมดูผู้โดยสารดิ เต็มทุกที่นั่งอ่ะ โอ้โห ดูดิ โอ้โห ดูควันดิ เต็มทุกที่นั่งนะครับ อูหนึ่งศูนย์สามหนึ่งก็แบบ อื้อหือ ผ่านไปเมื่อกี้ก็แบบแสบหูเลยอ่ะ
โปรดทราบผู้โดยสารที่สองได้เดินทางมาบริการขบวนรถท้องถิ่นเลขที่
อ่ะ เรียบร้อยครับ โอ้ สี่หนึ่งเจ็ด โอ้โห ดูควันเลย
นครราชสีมา ปลายทางสถานี อุดรธานี
อ่ะ เหลือ สี่หนึ่งเจ็ด นะครับ สี่หนึ่งเจ็ด ก็ช้าประมาณ สี่ห้า นาทีนะครับ ไม่รู้ช้าเพิ่มหรือเปล่านะครับ
เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้เปิดการจำหน่ายตั๋วแล้วโปรดติดต่อซื้อตั๋วได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วหมายเลข
ไป โอเคดู สี่หนึ่งเจ็ด แล้วไม่มีรถสินค้าเลยคุณผู้ชม ผู้โดยสารประมาณ สามสิบ ยี่สิบ สามสิบ คนนะครับ วันนี้ที่ชุมทางบัวใหญ่ครับ รอขบวน สี่หนึ่งเจ็ด
โยงเครือข่ายการคมนาคม เพื่อให้คนไทย
อ่ะมาแล้วนะครับ มาดูกันว่าจะกี่ตู้ ห้าสองตู้ได้สองตู้ โอ้โหช่วงนี้โอ้สี่ตู้นะครับ เห็นดูแลดูสั้นๆ หลอดไฟสว่างมากครับ สี่ตู้หัวน่าจะถึงนี่เนาะ ผู้โดยสารเยอะนะครับวันนี้ สี่หนึ่งเจ็ดขบวนสุดท้ายของวันนี้ครับ
เพราะชีวิตคือการเดินทาง เราจึงพัฒนาระบบรางเชื่อมโยงเครือข่ายการคมนาคม เพื่อให้คนไทยเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง
สี่สี่ สี่สิบสี่ครับอือหือหัวมาถึงนี่เลย เอียด
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบัวใหญ่
ช้าสองนาทีนะครับไม่มาก
สัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทย
อ๋อพคทคนนี้นี่หว่า
ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ
ออก
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
อ่า นครราชสีมาตอน
การรถไฟแห่งประเทศไทยจะ
อ่าสี่โมง
ให้บริการ
เฮ้ย
ขอบคุณ
บ่ายสามห้าสิบห้านะครับ ถึง อุดรก็ประมาณสามทุ่มนะครับ พคลคนนี้ผมเคยถ่ายอยู่วันนั้นอ่ะเขามาสี่หนึ่งแปดที่เติมน้ำมันนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วโอ้โหผู้โดยสารเยอะมากคุณผู้ชม ดีวันนี้มาสี่ตู้นะ ดีไม่ได้สองถ้าได้สองเสาร์อาทิตย์นี่บอกเลยว่าแน่นเป็นปลากระป๋องเลยนะครับ ถ้ามาสี่ตู้ก็จะสบายหน่อย นั่งพอดีอาจจะมียืนนิดหน่อยนะครับ สี่ตู้มันยาวจริงนะนู่นอ่ะถึงนู่นเลยอ่ะ อ๋อเหมือนมีผู้โดยสารนะครับ โอ้ รถช้าสองนาทีนะครับ
เพื่อความปลอดภัยโปรดอย่าชะโงกหรือยื่นอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดออกนอกตัวรถขณะขบวนรถวิ่งท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ขอบคุณค่ะ
อือหือ มีอีกไหม โอ้ละครับก็ต้องได้วิ่งอ่ะคุณผู้ชมถ้ามาช้าก็ต้องได้วิ่ง
โปรดทราบขณะนี้ทางสถานีชุมทางบัวใหญ่ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่หนึ่งเจ็ด รับส่งผู้โดยสารไปทางสถานีอุดรธานี ซึ่งจอดเทียบในชานชาลาที่สองออกจากสถานีชุมทางบัวใหญ่เรียบร้อย
เต็มนะครับ คือเสียงแบบ คือ ไม่เอาตรงๆไม่ต้องประกาศก็ได้นะครับ คือไม่ได้ยินอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องประกาศก็ได้นะคือแบบมันไม่ได้ยินเลยนะครับ เอาตรงๆอ่ะ คือเสียงมันแบบมันกลบทุกอย่างเลยนะครับ นะครับโอเคครับผมก็เจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้า
การเดินทาง
สวัสดีครับดูผู้โดยสาร
พัฒนาระบบราง
ประมาณ
เชื่อมโยงเครือข่ายการคมนาคม
เยอะอยู่นะ น่าจะ
เพื่อให้คนไทย
เหมือนทัวร์เหมือนหนึ่งทัวร์เลยอ่ะดูดิลงบัวใหญ่อ่ะ
เดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง
นะครับผม
การรถไฟแห่งประเทศไทย ศูนย์กลางระบบราง